สองวิถีแม่ค้าประตูน้ำกับเวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงกับการหาของเป็นพันๆตัวมาขายที่ไทยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตลาดนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดซาเหอนะคะ เป็นตลาดเสื้อผ้าเกรดประตูน้ำที่จีนนะคะ แล้วก็เป็นตลาดที่แจ้งเกิดพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดในไทยที่ประตูน้ำแหล่งแพลตินัมหลายๆคนจะบอกเลยเพราะตลาดนี้นะคะ เป็นตลาดที่สินค้าออกแบบมาใหม่ๆเรื่อยๆ ใครอยากอัปเดตแฟชั่นนะคะ ต้องมาที่ตลาดนี้เลยนะคะ ทีนี้หลายๆคนมองแบบนี้คือมันต้องซื้อเยอะไหมมันเกิดคำถามนะคะ แต่แซบอกเลยว่าตลาดนี้นะคะ ซื้อเพียงแค่สีละ ห้า ตัวเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติ หนึ่ง สีนะคะ โดยปกติแล้วตลาดที่นี่ก็จะทำประมาณ สี่ สีนะคะ แปลว่า หนึ่ง แบบเนี่ยเราต้องซื้อและอย่างน้อย ยี่สิบ ตัวนะคะ ถ้าเกิดคุณทำการบ้านมา ถ้าเกิดคุณรู้ว่า แบบที่เราสนใจเป็นประมาณไหนนะคะ เราสามารถใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการหยิบจับเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็เราเตรียมใจเตรียมเงินไปค่ะ ทำการบ้านไปค่ะว่าโอเคต่อแบบเราตีไว้ประมาณเนี้ยยี่สิบ ตัว เราจะซื้อสักกี่แบบทุกอย่างนะคะ เวลาที่ไปลงตลาดต้องบอกก่อนว่าตลาดชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะคะ ตามนี้แต่ละชั้นสูงขึ้นไปก็คือชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกรดที่สูงขึ้นก็คือเป็นเกรดแพลตินัม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทอัพ และที่สำคัญด้านบนนะคะ เวลาที่เราไปเดินซื้อเราคิดไม่ออกใช่ไหมว่ามันจะเป็นลักษณะใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง ด้านบนมีนางแบบให้ดูด้วยค่ะ